อาทีนี้มาถึงข่าวนี้ค่ะที่พี่บอกเรียงได้บอกไปว่าแรกตะวันนี่ก็ได้มีการออกขอนห้าชาวฝรั่งเศสนักท่องเที่ยวที่หายตัวไปนะคะแรกตะวันนี้ค่ะก็พบแล้วนะคะกับร่างนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสค่ะที่หายตัวไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาซอกหลังจากที่มีการจับพิกัด จี พี เอส นะคะจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของนักท่องเที่ยวคนนี้แหละค่ะก็ไปพบอยู่ที่กลางหุบเข้าเป็นหน้าผาสูงชันค่ะห่างไปจากวัดเข้าพันธุรัตน์ประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
อืม
จากกรณีที่มิสเตอร์กอลิโนไซริสทิซาโนนะคะอายุประมาณ สามสิบ ปีค่ะก็เป็นนักท่องเที่ยวสัญชาติฝรั่งเศสนี่แหละหายตัวไปจากที่พักเขาซอกฮอลิเดย์รีสอร์ทที่อำเภอพนมค่ะตั้งแต่แรกวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาล่าสุดแรกแต่ว่านี่ค่ะทางเจ้าหน้าที่ชุดค้นหาเนี่ยเขาก็ได้มีการจับพิกัด จี พี เอส นะคะจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้สูญหายก็พบว่าพิกัดของโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันไปแจ้งอยู่ตรงกลางเข้าค่ะเป็นหน้าผาสูงชันห่างจากวัดเข้าพันธุรัตน์ประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะประกอบกับเมื่อที่เราเห็นแต่เดียวนะมีการนำสุนัขดมกลิ่นนะคะไปสะกดรอยจากตำรวจตระเวนชายแดนวิธีการก็คือให้ให้น้องม่าเนี่ยไปดมเสื้อผ้าของผู้ตายใช่ไหมเสร็จแล้วก็เดินไล่ตามห้าเส้นทางที่ผู้สูญหายเดินก่อนที่จะลงหายไปนี่แหละค่ะจนน้องม่ามายุดอยู่ที่หน้าผาดังกล่าวตรงนี้แหละพี่เบาเกลี้ยง
อืม ครับ โอ้ ครับ ไปยึด อ่า ครับนั่นน่ะเราเห็นหน้าผ้าไอ้ทุงสู้กันนะครับ
ค่ะทีนี้เขาก็ได้ส่งจุดกู้ภัยทางสูงไต่หน้าผาขึ้นไปความสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากพื้นดินค่ะใช้เวลานานเหมือนกันนะไต่กันประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษค่ะตลอดเส้นทางเนี่ยก็พบว่ามีร่องรอยของการหักกิ่งไม้เอาไว้ค่ะคาดว่าผู้สูญหายเนี่ยน่าจะทำเป็นสัญลักษณ์เอาไว้เพื่อให้จำเส้นทางได้นั่นเองค่ะก็ไต่ไปค่ะนี่แหละค่ะจนไปพบร่างของผู้สูญหายเสียชีวิตอยู่ค่ะมีร่องรอยตกจากที่สูงก็สันนิษฐานว่าอาจจะตกมาจากยอดเขาแล้วก็มาค้างอยู่ที่จุดนี้แหละค่ะ
ครับ ทำสัญลักษณ์อ่า ครับต่อมานะครับเจ้าหน้าที่ก็จุดกู้ภัยก็ได้ขึ้นไปนะครับนะเพื่อจะรำเลียงเชือกวางวางที่จะโรยตัวโรยร้างลงมานะครับก็แล้วก็เพื่อจะมาชันสูตรนะครับอันนี้ก็ใช้เวลานะโดยจนถึงวันเย็นเลยครับนายโยมก็คือมันมันยากลำบากนะครับพอเป็นภูเขาสูงชันเนี่ยก็ต้องใช้เวลาลำเลียงกว่าสี่ชั่วโมงนะครับลงมาข้างหลังโดยนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยแกก็ไป
ค่ะ ค่ะ
บัญชาการเหตุการณ์ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มเมื่อไรแต่คืนจนเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ
ค่ะ
ก็เพื่อจะตอนนี้จะยืนยันนะตัวของบุคคลผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็แจ้งไปยังทางญาติเพื่อดำเนินการตามระบบกฎหมายกันต่อไปนำร่างส่งกลับประเทศนะครับก็แสดงความเสียใจกันอีกครั้งหนึ่งก็คงจะเป็นไปเหมือนตามที่เราได้คาดการไว้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
นักท่องเที่ยวคนนี้เนี่ยเข้ามาเที่ยวบ้านเราและมาคนเดียวนะเอาโดรนขึ้นไปบิน
ค่ะ
อะไรกระโดรนก็ซูนก็คืออาจจะพลัดอาจจะไปเนี่ยเขาก็ลงมานะลงมาเพื่อจะขอความช่วยเหลือชาวบ้านมาจ้างสองพันนั้น
อืม อืม ค่ะ
แต่ชาวบ้านว่ามืดแล้วอยู่อย่าขึ้นไปเลย
อืม
ชาวบ้านไม่ไปเขาขึ้นไปคนเดียวเขาจะตามไปจาก จี พี เอส อ่ะคือโดรนมันจะมี
ค่ะ
จี พี เอส ใช่ไหม
อืม
อ่าแค่ห้าไปเรื่อยไต่ขึ้นไปเรื่อยไต่ขึ้นไปเรื่อยนะครับแต่ด้วยความมืดและฝนตกด้วยอาจจะทำให้เขาพลัดแล้วก็พลัดลงมา
นั่นแหละค่ะ
อ่าในที่สุดเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ไปเจอนะครับ ไปเจอเพราะมีจับสัญญาณโทรศัพท์มือถือ จี พี เอส ของเขา
ค่ะ
อ่าที่ตอนนี้เนี่ยสัญญาณโทรศัพท์มือถือยังยังไอ้นี่อยู่นะ
ยังไม่มีใช่ไหมอืม
ยังเคลื่อนไหวอยู่นะ อ่ายังเคลื่อนไหวอยู่นะครับก็คาดว่าน่าจะตกมาเสียชีวิตเนี่ยไม่นานที่นะครับอืมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนะ
ค่ะ ก็แสดงความเสียใจด้วย ค่ะ
นี่ก็ปิดภารกิจนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อแรกแต่คืนสามทุ่มแล้วครับ
ค่ะ